อะไรนะ
Roommate เราก็เป็นเขาต้องให้เราอยู่กับยิวตลอด
อืม
และไม่ให้อยู่กับคนไทยด้วยกันเลยถึงแม้จะมีคนไทยมาอีกช่วงหลังนะ
เขาต้องจัดคู่ให้เป็น roommate
ใช่เขาจะต้องจัดให้เราอยู่กับยิวตลอดเพื่อภาษา
เพื่ออะไรอาจารย์
ผมต้องเรียนภาษายิว2 ปีอ่ะ
อาจารย์พูดยิวได้
ได้ที่ดูเนี่ยมันหนัก
อย่างนี้อะไรอาจารย์
มันหนักขนาดไหนอันนี้เขาก็เรียกภาษา อย่าง I love you เนี่ยอันนี้โอแฮบโอตัก
โอ
I love you อันนี้โอแฮบโอตัก
้ 6 เทอมเนี่ย
นะ
เรียน6 เทอม
6 เทอม
เรียนแบบ
2 หน่วยกิต
ใช้งานได้เลยอาจารย์
เนี่ยทุกเทอมเนี่ย2 หน่วยกิต
ฉันรักเธออย่างอาจารย์เมื่อกี้อ่านมาฉันรักเธอ
ได้สิ เพราะผมต้องไปช้อปปิ้งไงว่า
อ๋อเพื่อความอยู่รอด
ผมต้อง เออต้อง
เพราะคนที่นู่นไม่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่ มันบางคนพูดอังกฤษ บางคนพูดเยอรมันบางคนพูดสเปนบางคนพูด ไอ้ภาษาของรัสเซีย
สวัสดีครับสวัสดีครับภาษายิวอะไรอาจารย์สวัสดี
ชโลมชโลมชโลม
ชโลม
เออเราได้ยินทีแรกเราก็นึกว่าฉลอม มันก็ให้เจอใครมันก็ให้ฉลอมเว้ย
<laughs>
มันก็ให้ฉลอมเราที่จริงชโลม
อ่า
อย่างอนัคโดแปลว่าหลับวี ถ้าไอเนี่ยอันนี้โรเซ่เล็กนอต I want to buy
อืม
ไอ้นี่ ก็แล้วแต่ว่า
โหเยี่ยมเลยครับอาจารย์
ฮะไอ้
เยี่ยมเลย6 เทอมเหรอเรียน
6 เทอมเทอมละ2 หน่วยกิต
เขียนได้
เขียนได้
เขียนได้พูดได้
เพียงขวาไปซ้ายคุณคิดภาษาว่าอะไรไม่รู้ มันกลับตาลปัตร กับเรากับฝรั่งหมดนะต้องคนมือซ้ายได้เปรียบอ่ะ เพราะมันเหมือนเขียนขวาไปซ้ายอ่ะ ผมก็เขียนได้
อ๋อแต่ใช้มือขวาแต่เขียนขวาไปซ้าย
ใช่
แสดงว่าถ้าไปเช็คสมองซีกซ้ายซีกขวาคงไม่เหมือนของเราอาจารย์
ไม่รู้ ไม่รู้แต่มันภาษามันนี้แหละ
<laughs> อ๋อ
แล้วไม่ได้เหมือนใครเขา alphabet อัลต้าอัลฟา
เขียน จากขวามาซ้าย
A B C D ของเขาอ่ะ
แล้วสมุดเขาเปิดเหมือนญี่ปุ่นป่ะครับเขาเปิดจากหน้าไปหลังหรือหลังพลิกนี้
เขาก็เปิด ก็เปิดขวาไปซ้าย
เปิดปกติ เปิดขวาขวาไปซ้ายแต่เขียนน่ะแสดงว่าถ้าเปิดหน้ากระดาษมาเนี่ย เริ่มบรรทัดต้องเริ่มจากขวาเขียนไปซ้ายอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
sequence อะ อย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาไปซ้าย ก็เปิดทางนี้เลย เพราะว่ามันต้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
หน้าที่สองเปิด ซ้ายไปขวา
ก็เปิดตรงข้ามกับเรา
ใช่
เพราะว่าเขียนก็ตรงข้าม
ใช่
อืม
แล้วก็มีหนังสือ ให้เล่มหนึ่ง
อืม
วิธีเขียน ในตัวอักษร
แต่ไม่ลืมนะอาจารย์ครับผ่านมา 40-50 ปีอาจารย์ไม่ลืมใช่ไหม
มี โอ้มันก็ลืมเยอะอะดูมันมาหายาก อย่าง เพื่อน คำว่าเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยมีถึงสี่คำคาเวล
อืม
เพื่อน คาเวร่าเพื่อนผู้หญิง คาเวริม เพื่อนผู้ชายหลายคน คาเวรส เพื่อนผู้หญิงหลายคน เพื่อนคำเดียวนะ เราต้องเลือกใช้สี่คำจากสี่คำนี้ให้ถูก
โอ้อย่างเท่เลยอาจารย์พูดยิวได้เลยเท่มากเลย
ยากจะตายหา
<laughs> แต่ตอนเลคเชอร์เนี่ยอาจารย์
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
สอนภาษาอังกฤษ
ไม่งั้นเรียนไม่ได้หรอก
แต่ professor เป็นทั้งยิวก็มี
อะไรนะ
professor ยิวก็มี
โอ้ทั้งทับยิวทั้งนั้นแหละ
professor ยิวมีแล้วก็แต่
ยิวทั้งนั้นแหละ
professor ก็ใช้ภาษาอังกฤษสอน่
ใช
อืม
เขาก็พูด เก่งชัดมั่งไม่ชัดมั่งแต่ว่า รู้เรื่องเขาก็คัดมาให้คนที่พูดกับเรารู้เรื่องอ่ะ
โอ้โหคัดเล็ย
ก เป็น professor อยู่ที่นั่นนั่นแหละ
อืม
แต่ในทีมที่ สอนวิชานั้นน่ะ
ครับ
ที่เก่งที่สุดและพูดภาษาอังกฤษได้คือใคร เขาเอามาสอนเรา
อืม
โอ้โหคุณศาสตราจารย์ที่สอนฟิสิกส์เรา ผมว่ามันเหมือนไอน์สไตน์เลยว่ะ
อืม
They are standing on the shoulders of giants. Technion scientists who have shaped our world and changed the lives of millions. The beautiful green campus perched on Haifa's Mount Carmel is bustling with talented students and scientists. Technion researchers and alumni developed advanced drip irrigation technologies for agriculture, which help feed millions of people.